สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้แนนกับพี่นานะคะ ก็พามาดูบ้านของลูกค้านะคะ เศรษฐศิริวัชรพลที่นี่นะคะ ห้องของลูกค้าเนี่ยเขาต่อเติมห้องให้ลูกชายค่ะ เดี๋ยววันนี้จะให้พี่นาเนี่ยช่วยแนะนำเกี่ยวกับม่านโปร่ง แล้วก็ตัวม่านทึบแสงเพิ่มนะคะ ตัวม่านโปร่งเนี่ยส่วนใหญ่ลูกค้าจะถามเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะพี่นา
ส่วนใหญ่ก็ม่านโป่งก็จะมีว่ามีการเย็บมีกี่แบบรูปแบบไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
โดยปัจจุบันเนี่ยจะนิยมเป็นม่านลอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งม่านลอนทั้งม่านโป่งม่านทึบ ก็มีวิธีการเย็บ3วิธีนะคะอย่างวิธีของบ้านลูกค้าหลังนี้นะคะ
ค่ะ ของที่นี่นะคะ
จะเป็นม่านลอนแบบเย็บเทป มีเทปติดอยู่ที่หัวผ้า ซึ่งถ้ามีลักษณะมีเทปติดอยู่ที่หัวผ้าเนี่ย เทปจะเป็นตัวบังคับลอนให้ระยะของลอนมันสวย มันเป็นลักษณะลอนตัว S สม่ำเสมอ นะคะ ส่วนถ้าอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าม่านลอนล็อกตะขอ ซึ่งอีกวิธีนั้นใช้ตะขอล็อกลอนของรุ่นนั้นจะไม่บังคับเหมือนกับม่านลอนแบบมีเทป วิธีที่3ก็คือม่านลอนแบบไม่ล็อกตะขอ คือเลือกเอาว่าลูกค้าจะใช้ลอนเล็กลอนใหญ่
ค่ะ
โดยที่เราแขวนตะขอตามระยะที่ลูกค้าต้องการหน้างานได้เลย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้วก็ตัวข้างล่างม่านอะค่ะ เห็นพี่นาบอกว่ามันมีแบบยังไงบ้างนะคะ ตรงขอบล่างอย่างนี้
ค่ะ ถ้าผ้าโป่งนะคะ โดยที่ถ้าลูกค้าไม่กำหนดว่าต้องการใส่โซ่ เราก็จะไม่ใส่โซ่ให้ เพราะว่าความพลิ้วของผ้าโป่งถ้าใส่โซ่มันจะไม่พลิ้ว มันจะดึงถ่วงน้ำหนักเอาไว้แต่ม่านทึบอะค่ะเราจะใส่โซ่นะคะ
ค่ะ
ซึ่งบังคับให้น้ำหนักมันลง แต่ถ้าม่านโป่งเราไปใส่โซ่เนี่ย มันจะไม่มีความพลิ้วในตัวค่ะ นะก็เลยเลือกที่จะไม่ใส่ แต่ถ้าลูกค้าต้องการก็ได้อะค่ะ การที่ใส่โซ่ในม่านโป่งเนี่ย มันจะมีข้อเสียตรงที่ว่ามันจะเห็นเหมือนมีอะไร
เห็นสีโซ่อย่างนี้ใช่ไหมคะ
อยู่ข้างในอะค่ะ
อ่า
ถึงเราจะหุ้มผ้าขาวแต่มันก็เหมือนมีเศษอะไรไปค้างอยู่ข้างในเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยไม่ใส่ แต่ถ้าลูกค้ารับได้ต้องการเราก็ใส่ให้ค่ะ
ค่ะ คือถ้าลูกค้ามีความต้องการว่าตัวโซ่เนี่ยอยากให้เพื่อแบบกันลมปลิวกันแบบอยู่ในที่ที่จุดลมแรงเงี้ยใส่ให้ได้นะคะ ถ้าต้องการความพลิ้วเนี่ยก็ไม่แนะนำให้ใส่โซ่
ค่ะ
อย่างโซ่อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขามีใส่ตรงเนี้ยเขาจะมีน้ำหนักทิ้งไว้ที่ปลายเขาก็อาจจะโดนพื้นฝุ่นความเห็นความดำหรือว่าความดำของตัวโซ่เองด้วยแล้ว แล้วก็ตัว ที่อยู่ที่พื้นเนี่ยฝุ่นก็อาจจะโดนง่าย
ข้อเสียคือก็เวลาซักก็จะ มันเหมือนกับมีสีของสีเหล็กโซ่ค่ะออกมาที่ตรงนี้ต้องเท่ากับว่าขั้นตอนจะต้องรื้อโซ่ออกมา
ค่ะ
แล้วค่อยซักนะคะถ้าอย่างนั้นข้อเสียตรงนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็การดูแลรักษาหลังจากที่เราใช้งานการซักก็จะยุ่งยากขึ้น
ส่วนอันนี้เป็นม่านทึบประมาณ 80% นะคะซึ่งเป็นผ้ากัน UV นะคะ ไม่มีแบ็คหลังแต่ก็
กัน
กันแสงได้
กัน 80% ไหมคะตัวนี้
เด 80% 80% เลย
ค่ะ ตัวผ้าตัวนี้ค่ะเขาเรียกว่าสีบลูเนาะสีออกสี blue navy อะไรอย่างนี้ช่วงนี้กำลังฮิตนะคะสีน้ำเงินนี้แต่งบ้านเนี่ยก็ดู
ใช่
modern แล้วก็สวยขับกับม่านโปร่งที่สีขาวเนี่ยได้ดีเลยค่ะ ไว้มีโอกาสหน้านะคะเดี๋ยวทางแนนกับพี่นาเนี่ยจะมาทำรีวิวหรือว่าตอบข้อสงสัยใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามกันไว้ได้นะคะเราจะมาทำคลิปรีวิวตอบข้อสงสัยแล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะยังไงวันนี้แนนกับพี่นาขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ